ก่อนจะไปรับชมคลิปนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆช่วยกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกตามเคยนะคะ คลิปนี้แค่เลจะพาเพื่อนๆมาดูเทคนิคล้างคาวปลาให้สะอาดไม่เหม็นคาว ก่อนจะนำไปปรุงอาหารนะคะ เทคนิคเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะคะ หลายคนอาจจะรู้แล้วนะคะ แต่หลายๆคนที่เพิ่งจะเป็นแม่บ้านมือใหม่ หัดทำกับข้าวใหม่ๆนะคะ อาจจะยังไม่รู้ค่ะ เทคนิคง่ายนิดเดียวค่ะ ล้างแบบนี้นะคะ รับรองว่าสะอาดไม่เหม็นคาวแน่นอนค่ะ ปลาแค่เลยซื้อมาจากตลาด แม่ค้าทำให้แล้วนะคะ เป็นปลาหมอเทศค่ะเพื่อนๆ ไม่ว่าจะใช้ปลาอะไรนะคะ ใช้วิธีล้างแบบเดียวกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเลยนะคะ เดี๋ยวแค่เลยจะล้างน้ำเกลือก่อนนะคะ ซาวน้ำเกลือก่อนนะคะเพื่อนๆ ซาวแล้วก็ทิ้งไปหนึ่งน้ำก่อนค่ะ ปลาที่แค่เลซื้อมานะคะ แม่ค้าเขาแค่ทำเอาไส้เอาพุงออกนะคะ ไม่ได้ตัดครีบออกเนาะ เดี๋ยวแค่เลจะทำการตัดครีบออกก่อนค่ะ เพื่อเวลาเราเอาไปล้างนะคะ จะทำให้ล้างง่ายค่ะ แล้วครีบแหลมๆจะได้ไม่ทิ่มมือของเรานะคะเพื่อนๆ ใช้กรรไกรตัดแบบนี้เลยค่ะ ครีบหลังแล้วก็ครีบข้างล่างค่ะนะคะ เพื่อนๆ ตัดออกให้หมดเลยนะคะ ตรงแหลมๆนะคะ จะได้ไม่ทิ่มมือเรานะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนหมดค่ะ เดี๋ยวในคลิปนี้ช่วงท้ายๆคลิปนะคะ แค่เลมี 3 วิธีเลือกปลายังไงให้สดมาฝากเพื่อนๆค่ะ แค่ 3 เทคนิคนะคะในการเลือกปลา แค่นี้เองถ้าเพื่อนๆเลือกเป็นนะคะ ก็จะได้ปลาที่สดมาทำกับข้าวแล้วค่ะ เพราะว่าปลาที่สดนะคะ เนื้อเขาจะหวานอร่อยค่ะ ขั้นตอนนี้ค่ะสำคัญมากเลยค่ะเพื่อนๆ แค่เลยจะใช้แป้งมันนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะในส่วนของปริมาณไม่ต้องกะเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ใส่เยอะหน่อยนะคะ เพราะว่าแป้งมันเดี๋ยวเราก็ต้องล้างออกนะคะเพื่อนๆ ใช้มือถูไปที่ตัวปลาค่ะ ออกแรงเบาๆนะคะ ถูไปเรื่อยๆค่ะ ในส่วนของท้องปลานะคะ เพื่อนๆ ตรงที่ดำๆนะ ใช้มือถูด้วยค่ะ เพราะว่าเวลาเราเอาไปทำอาหารจะได้ไม่ขมค่ะตอนที่เราล้างปลาด้วยแป้งมันนะคะเพื่อนๆ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ ใส่น้ำแค่นิดหน่อยพอให้แป้งมันละลายพอค่ะ ล้างไปสัก 4-5 นาทีนะคะ เมื่อมั่นใจว่าปลาของเราเริ่มสะอาดเริ่มไม่มีกลิ่นคาวแล้วนะคะ หลังจากนั้นก็ให้เพื่อนๆล้างด้วยน้ำเปล่า 3-4 น้ำค่ะ แค่นี้เราก็จะได้ปลาที่สะอาดไม่เหม็นคาวเอาไว้ปรุงอาหารแล้วค่ะ 3 วิธีเลือกปลาให้สดนะคะ ง่ายๆค่ะ วิธีแรกนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆใช้นิ้วกดลงไปที่เนื้อปลาค่ะ เขาจะไม่ยุ่ยจะไม่เละนะคะเพื่อนๆ แสดงว่าปลาของเรายังสดอยู่ค่ะ เนื้อเขาจะแข็งๆนะคะ วิธีที่2ค่ะ ให้ดูตรงเหงือกนะคะ เหงือกเขาจะสีแดงค่ะ สีแดง สีแดงเข้มเลยนะคะ หรือว่าจะเป็นสีชมพูค่ะ แดงชมพูก็แสดงว่าปลายังสดอยู่นะคะ วิธีที่3ค่ะ ให้ดูที่ตาค่ะ ตาเขาจะยังใสอยู่นะคะ ใสไม่มีขุ่นไม่มีมัวเลยค่ะ แค่3วิธีนี้นะคะ แสดงว่าปลาสดแน่นอนค่ะ ปลาที่สดนะคะ จะเอาไปทำเมนูไหนก็อร่อยค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของแค่เลด้วยนะคะ คลิปหน้ากลับมาเจอกับแค่เลใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปค่ะ